ณขั้วโลกเหนือ มีการต่อสู้กันระหว่างนักล่าชาวไวกิ้ง เขาพาทหารของเขามาเผชิญหน้ากับขุนศึกธารน้ำแข็ง แมมมอธทั้ง5ตัวนี้ ปกปักธารน้ำแข็งแห่งนี้เอาไว้ เรามาดูกันว่าศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เอาละ โอ้โห ตอนนี้คนป่า เรียบร้อยนะ โดนแมมมอธเทพทั้ง5ตัว รุมกัดทืบนะครับ ครั้งที่2เริ่มต้นขึ้นได้ แมมมอธทำการชาร์จเข้าไปแล้วครับโอ้โห คนรู้สึกว่าจะสู้ไม่ไหวนะ ศึกคนชนช้าง <laughs> โอ้โห ในรอบที่2นี้แมมมอธก็ยังเป็นฝ่ายชนะอยู่ ตอนนี้เป็นการปะทะกันรอบที่3โดยจำนวนคนป่านั้นมีอยู่300ปะทะกับแมมมอธธารน้ำแข็งที่มีอยู่ทั้งหมด5ตัวมาดูกันว่าศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปได้ โอ้โหแหลกเลยครับผม เมื่อคนป่าเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะเจ้าแมมมอธพวกนี้ได้เขาจึงทำการเรียกเดดบิงเกอร์ทั้ง5ตัวออกมา มาดูกันว่าเดดบิงเกอร์ทั้ง5คนนี้ จะสามารถล้มเจ้าแมมมอธทั้ง5ตัวได้หรือไม่ เจ้าแมมมอธทั้ง5ตัวก็พร้อมรับสถานการณ์ไว้อยู่แล้วล่ะจะเริ่มปล่อยตัวได้3 2 1ไปได้ เดดบิงเกอร์วิ่งเข้าหาแล้วแมมมอธชาร์จเข้าไปโอ้โห ยังไม่ตายนะครับ เดดบิงเกอร์กำลังไล่ฟันขาเจ้าแมมมอธอยู่นะครับโดยฟันไปที่เอ็นร้อยหวายของเจ้าแมมมอธนะ อู้ ตายไปแล้วนะครับ2ตัว เดดบิงเกอร์ยังเหลืออยู่นะครับโอ้โห เดดบิงเกอร์เป็นฝ่ายชนะไปนะครับโดยที่เหลือจำนวนเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะเรามาดูในแมตช์ที่2กันดีกว่านะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในรอบนี้ไปถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปได้ เอาแล้วจังหวะนี้แมมมอสพุ่งชาร์จเข้าใส่เหมือนเดิมนะครับ เอาแล้วตอนนี้เดดบิงเกอร์เข้าไปฟันที่ขาเหมือนเดิมครับตามแผน ตอนนี้เขากำลังเร่งกันทำงานอยู่นะครับแมมมอสก็ยังอยู่นะครับยังมีชีวิตอยู่นะแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว2ตัวนะครับโดยที่เดดบิงเกอร์ยังรอดทั้ง4ทั้ง5ตัวเลยนะ โอ้โห รอบนี้เดดบิงเกอร์เสียชีวิตไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ต่อมามาดูแมตช์ที่ 3 นะครับ มาดูกันว่า เดดบิงเกอร์จะสามารถชนะไป 3-0 ได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ แมมมอสชาร์จเข้าไปแล้วโอ้โห ไม่รู้จะเสียชีวิตหรือเปล่านะสำหรับเดดบิงเกอร์นะ โอ้โหแมมมอสเสียไปแล้ว1ตัว เอาละแมมมอสทุบไป ทุบไป เอา ดาบเดดบิงเกอร์หักไปแล้วครับ ตายไปกี่ตัวเนี่ย โอ้โหเหลือ2ตัวนะครับสำหรับรอบนี้นะ เดดบิงเกอร์เหลือ2ตัวนะ โอ้แมมมอสเอาไม่อยู่นะครับสำหรับการป้องกันธารน้ำแข็งนี้นะ เมื่อสวรรค์เห็นว่า เจ้าแมมมอสไม่สามารถที่จะต่อสู้กับพวกเดดบิงเกอร์ฝ่ายน้ำเงินได้เขาจึงทำการส่งเดดบิงเกอร์ฝ่ายสีแดงที่ เป็นวิญญาณของพวกแมมมอสมาจุติเป็นเดดบิงเกอร์นะครับ เพื่อที่จะมาปะทะกับเจ้าเดดบิงเกอร์ฝั่งสีน้ำเงินที่เข้ามาแย่งชิงพื้นที่ในธารน้ำแข็งนี้เรามาดูกันว่าศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ไปได้ เอาละครับตอนนี้โอ้โหวิ่งชาร์จใส่กันแล้วนะครับ ดูโอ้โห เอาละครับ แลกกันไป สรุปว่าเดดบิงเกอร์สีแดงนะครับทำการเอาชนะไปได้ในรอบที่1เนี่ยโอ้โหของแท้เรามาดูรอบที่2กันดีกว่านะครับ มาดูกันว่าศึกนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะถ้าพร้อมแล้วไปได้ มาครับเริ่มเกมเปิดชาร์จมาอย่างดีนะ เดดบิงเกอร์แดงกำลังลุมอยู่นะครับแตกไป1แล้วนะครับแลกกันไปอย่างละตัว ตอนนี้น้ำเงินเสียเปรียบเป็นอย่างมากนะโอ้โห เอ้า ทำไมฝ่ายแดงโหดจังเลยครับ ตอนนี้กลายเป็น2-0แล้วครับแดงนำขึ้นมาเป็น2-0แล้วนะศึกตัดสิน มาดูกันว่าเดดบิงเกอร์ที่เป็นร่างจุติของเจ้าแมมมอสเนี่ยจะสามารถ ป้องกันฐานที่มันเอาไว้ได้หรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป เอาละวิ่งชาร์จใส่เหมือนเดิมนะครับสำหรับฝ่ายแดง ตอนนี้ยังไม่มีใครตก หรือปล่อยวุ่นไปนะครับน้ำเงินแตกไปแล้ว1แดงแตกอีก1นะครับโอ้โหแดงแตก2แล้วรอบนี้ โอ้โห รอบนี้น้ำเงินเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับสำหรับเดดบิงเกอร์สงครามยังไม่จบนะครับในเมื่อฝ่ายหนึ่งสามารถทำการชนะไปได้เราจะต้องต่อไปอีก5แมตช์นะต่อไปอีก2แมตช์ จะกลายเป็น5แมตช์พอดีแล้วเราจะเอาผู้ชนะ3ใน2นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วรอบที่4ไปได้ เอาละครับเปิดเกมมาเบื้องช้าใส่กันแล้วนะครับ น้ำเงินนี่เข้าไปรุมนะครับแตกไป1แล้วนะแตกไป2นะครับโดนรุมแล้วนะครับ แดงแตกไป1นะครับน้ำเงินแตก2นะโอ้โห น้ำเงินแตก5แดงแตก2นะครับ ฝั่งแดงเป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับ ศึกนี้ก็เป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่า เดดบิงเกอร์ฝั่งสีแดงที่เป็นร่างจุติของเจ้าแมมมอสมาทำการปราบเพื่อเอาชัยชนะได้ในครั้งนี้นะ โอ้โหไปยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Zerzis ด้วยนะคลิปหน้าจะเป็นการต่อสู้ของเผ่าอะไรนั้นหรือฝั่งไหนถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Zerzis ขอตัวไปก่อนแล้วพบกัน